ไม่ส่งเพื่อนส่งยัง อ๋อ เอามาเล่าหน่อยดิ
ได้เพื่อน
ไปไหนมา
เฮ้ยเนี่ย ผู้ถ่ายติดผีในห้องน้ำเว้ยเดี๋ยวเราไปล่า เอาไหม
ตัดต่อเปล่าเฟอร์เจอร์มึงอะ
เฮ้ยจริง ไปล่าเอาไหมเอาไหม
เจอไหน เจอไหนวะ
เจอในห้องน้ำ
ไปดิ
ไปนะเอาไหม
เฮ้ยเราไม่ไปว่ะเพื่อนเรากลัวผีอะ
เอาดิเอาดิ
โอ้โหเพื่อน
ฟอนต์ว่า
ป๊อตว่ะจริง ต้องไป
ดูดิผีหน้าขาวอย่างเงี้ย
เนี่ย
โอ้โห
เออ
เจอไหนวะ
โคตรน่ากลัวอะ
ต้องต้องไปอะ
ไปไปลองไปดู
จริง
ไปดิไปดิ
ไป
ไปเลยเพื่อนเราไม่ไปนะ
โอ้โห โอเคโอเคโอเค
เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน เนี่ยเจอในห้องนี้จริงๆ
ใช่เหรอวะ
เปิดดูดิเปิดดู
เนี่ยไม่ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
เออไม่เห็น
เอ้า คิดไปเอง เอ้ากูไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
กูเจอจริง
มึงเข้าไปในห้องไหน
ๆห้องไหน
ห้องที่มึงเจอน่ะห้องไหนล่ะเข้าไปดิ
เอาเอาดี
เออเข้าไปดิมึงเจอน่ะกูไม่เจอเนี่ย
พวกมึงทำอะไรวะ เฮียพวกมึงแกล้งกูเหรอ เฮ้ย โหล
เฮ้ย เป็นไรเปล่าวะ เฮ้ยกูไม่ได้แกล้งเว้ยมึงเปิดดิ แกล้งกูเหรอ กูไม่ได้แกล้งมึงเปิดได้ปะ เฮ้ยไอ้เฟิร์ส เฮ้ยมึงเข้าไปเอามันออกมาดิ อ้าวเหี้ยไปไหนอ่ะทิ้งกูเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน ไอ้เหี้ยลิฟต์ไม่เปิด เปิดสิวะ เหี้ยเฮ้ยทิ้งกูอีกเฟิร์ส เหี้ย
อาจารย์อาจารย์จะสอนอะไรในวันนี้อาจารย์
อาจารย์น่าจะได้สอนคำนวณนะกูจะสอนบทสองแล้วเนี่ย
โอ้ยภาษาอาจารย์สอนไม่ได้วันนี้
ไม่สอนแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านไปนอน
เอออาจารย์ไม่เป็นใครอาจารย์
เอ้านักศึกษา มาทำอะไรที่นี่เนี่ย มาอยู่อะไรคนเดียวเนี่ย จะเป็นอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้เธอ ตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติก่อน เธอเป็นอะไรเนี่ย ไป นักเรียนพาเพื่อนลงไปด้านล่างหน่อย
ได้ครับอาจารย์
เฮ้ย หาบอกคิงเขาแล้ว คิงเขาจะเป็นมายาจะอี้ ผีมันดุ อ่า ทีหลังพวกเธออย่าไปทำอย่างนี้อีกนะ เนี่ยวัดลาดพร้าวเนี่ยอยู่ใกล้ๆไปทำบุญซะสังฆทานสักสองชุด
ครับอาจารย์
ครับทีหลังอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ